เกี่ยวกับเรื่องของโครงการแก้หนี้นอกระบบนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ก็มาตามนัดค่ะ อย่างที่รัฐบาลคุณเศรษฐาบอกไว้ว่าจะประกาศนะคะ ให้เป็นวาระแห่งชาติ แล้วก็พูดถึงรายละเอียดของการแก้หนี้นอกระบบด้วยนะคะ ล่าสุดก็มีการเปิดโครงการแก้หนี้นอกระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเตรียมเปิดให้ลูกหนี้นอกระบบนะคะ ลงทะเบียนได้ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ ส่วนกระทรวงการคลังก็เปิดช่องสำหรับเจ้าหนี้หรือว่าผู้ประกอบการด้วย ใครสนใจที่จะมาปล่อยกู้แบบถูกกฎหมายเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะได้รับใบอนุญาต คือมาขอใบอนุญาตในการทำธุรกิจจากภาครัฐได้นะคะ เรียกว่าเป็น Pico Finance นะคะ ก็คือเล็กลงมาอีกจาก Micro Finance นั่นเองค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ นายกเศรษฐานะคะ ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ ร่วมกับคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณกฤษดาจีนะวิจารณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีประกาศให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนั้นเป็นวาระแห่งชาติ แล้วก็เร่งขับเคลื่อนให้เกิดผลจริงจังนะคะ จะได้ฟื้นฟูความเป็นอยู่และคืนศักดิ์ศรีรวมถึงความหวัง สร้างความมั่นคงให้กับประชาชนคนไทยนายกบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยกัดกร่อนสังคมไทยมายาวนานเหลือเกิน แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสังคมอีกหลายประการ รัฐบาลเนี่ยประเมินจำนวนครัวเรือนที่มีปัญหาหนี้นอกระบบเอาไว้ คิดเป็นมูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งคิดว่าตัวเลขนี้อาจจะประเมินไว้ค่อนข้างต่ำ ปัญหาจริงๆน่าจะมีมากกว่านั้นด้วยนะคะ คำถามคือแล้ววิธีการเข้าร่วมโครงการเป็นอย่างไร สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็คือบรรดาลูกหนี้นอกระบบนะคะ นี่คือขั้นตอนของการเข้าร่วมโครงการค่ะ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะเปิดระบบให้ลูกหนี้ลงทะเบียน หนึ่ง ธันวาคมนี้เป็นต้นไป แล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนขอความช่วยเหลือแก้หนี้นอกระบบที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบทั่วประเทศด้วย ซึ่งประชาชนสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ที่เว็บไซต์ debt นะคะ ดี อี บี ที ที่แปลว่าหนี้เนี่ย dot d o p a dot g o dot t h แต่ว่าบางท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการที่จะลงทางออนไลน์ ก็สามารถเดินทางไปลงทะเบียนด้วยตัวเองได้เช่นกัน ใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ให้ไปลงทะเบียนที่ที่ว่าการอำเภอ ส่วนใครอยู่กรุงเทพมหานครให้ไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตได้ทุกแห่งเลยค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนผ่านช่องทางสายด่วนก็ได้ ศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เริ่ม หนึ่ง ธันวาคมนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยก็จะไปรายงานผลการลงทะเบียนของลูกหนี้นอกระบบที่ขอรับความช่วยเหลือให้กับกระทรวงมหาดไทยก็คือกรมการปกครองทราบนะคะ ลงทะเบียนปุ๊บก็จะรายงานให้ทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยทราบ หลังจากนั้นนะคะก็จะมี รายงานแบบเนี้ยนะคะกลับไปให้กรมการปกครองทุกๆเดือน ถามว่าลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะคะลูกหนี้จะได้อะไร ลูกหนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้ค่ะซึ่งนายกเศรษฐาบอกว่าภาครัฐเนี่ยแหละจะเป็นตัวกลางสำคัญในการไกล่เกลี่ยพร้อมกันทั้งหมดเลย และจะดูแลเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้อย่างเป็นธรรม คือไม่ได้เทคไซส์ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ คือดูแลทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้ด้วย ตั้งแต่ต้นกระบวนการไปจนถึงปิดหนี้ได้สำเร็จการทำสัญญาหลายครั้งเนี่ยก็ไม่เป็นธรรมตามกฎหมาย มีดอกเบี้ยไม่เป็นธรรม มีกระบวนการทวงหนี้ที่ใช้ความรุนแรงนะคะ ก็จะเข้ามาดูแลส่วนนี้ด้วย นายกบอกว่าหลังจากขั้นตอนการไกล่เกลี่ยแล้วรัฐบาลจะช่วยปรับโครงสร้างหนี้ด้วยค่ะซึ่งกระทรวงการคลังจะเข้ามาตรงนี้นะคะจำได้ไหมคะส่วนแรกคือกระทรวงมหาดไทยนะคะที่เข้ามาเรื่องของการลงทะเบียนแล้วก็รวบรวมข้อมูลให้ ส่วนการไกล่เกลี่ยเนี่ยนะคะหลังจากที่ไกล่เกลี่ยเรียบร้อยทางด้านของกระทรวงการคลังจะเข้ามามีบทบาทในการปรับโครงสร้างหนี้จะมาช่วยในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน จะมาช่วยทั้งการปรับระยะเวลาเงื่อนไขกระบวนการต่างๆ ประชาชนจะได้ใช้หนี้ได้อย่างมีศักดิ์ศรีไม่เบียดบังการใช้ชีวิตจนทำให้พี่น้องประชาชนนี้ท้อถอย แต่รัฐบาลก็โน้ตไว้เหมือนกันนะคะ บอกจะระมัดระวังค่ะ ไม่สร้างภาวะอันตรายทางศีลธรรม หรือว่าภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยกันก็คือ moral hazard ในการใช้มาตรการช่วยเหลือทั้งหมดนี้นะคะส่วนคุณกฤษดาจีนะวิจารณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็พูดถึงการดำเนินการในส่วนของกระทรวงการคลัง ว่าปัจจุบันเนี่ยสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินหรือว่าธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้จัดให้มีแหล่งทุนในระบบผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องมีอะไรบ้างอย่างเช่นสินเชื่อของธนาคารประชาชนเพื่อแก้หนี้นอกระบบนะคะซึ่งส่วนนี้ธนาคารออมสินนะคะเป็นผู้ให้วงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่นะคะเป็น flat rate อยู่ที่ร้อยละหนึ่งต่อเดือนนะคะปีหนึ่งก็ราวๆสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะแล้วก็ระยะเวลาการกู้ไม่เกิน ห้า ปี ขณะที่อีกประเภทหนึ่งก็คือสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการอาชีพอิสระรายย่อยเพื่อเป็นเงินทุนในการเสริมสภาพคล่องในการประกอบวิชาชีพ ซึ่งธนาคารออมสินก็เป็นแม่งานเหมือนกันนะคะ วงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งแสน บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ แฟลตเรท ร้อยละหนึ่งต่อเดือนเท่ากันนะคะ แล้วก็ระยะเวลาชำระคืนสูงสุดยืดไปเป็น แปด ปีหรือว่า เก้าสิบหก งวดส่วนธกสค่ะจะมาในหมวกของสินเชื่อกองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนธกสนะคะก็จะสงวนแล้วก็รักษาที่ดินจากการจำนองขายฝากหรือว่าใช้ที่ดินเป็นประกันวงเงินสูงสุดเนี่ยเขาให้ สองล้านห้าแสน บาทต่อราย ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละห้าต่อปีนะคะ แล้วก็ระยะเวลาการชำระหนี้ไม่เกิน ยี่สิบ ปีสำหรับเจ้าหนี้นอกระบบก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของภาครัฐล่ะค่ะที่อยากจะบูรณาการแล้วก็แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ ซึ่งท้ายที่สุดก็ต้องดูนะคะว่าตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมจะมีคนมาลงทะเบียนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็กระบวนการไกล่เกลี่ยรวมถึงเรื่องของการชำระคืนหนี้ ปรับตามเงื่อนไขที่เป็นธรรมมากขึ้นนั้นนะคะ จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปก็คือให้ความรู้เรื่องของตัว financial literacy นะคะ หรือว่าความรู้ด้านการเงิน เพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันสำหรับเรื่องของวินัยการเงิน แล้วก็พฤติกรรมการเงินของคนไทยนับจากนี้ไปด้วยค่ะน้องเมย์คะ
ค่ะพี่เฟิร์นก็ถือว่าถ้าเรามีวินัยทางการเงินที่ดีขึ้นนะคะก็จะทำให้ตัวเลขนะหรือว่าอัตราส่วนของคนที่อยู่ในหนี้นอกระบบเนี่ยมันอาจจะน้อยลงเพราะว่านี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่อยู่ในช่วงปลายทางเหมือนกันนะคะในการที่จะต้องมาคอยไกล่เกลี่ยหรือว่าคอยป้องกันไม่ให้เกิดมีการทวงหนี้ที่มันไม่มีความเป็นธรรมขึ้นมานะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ